สวัสดีจ้า คุณพ่อคุณแม่น้าบ่าวน้าสาวเอาอาทุกคนนะจ้า มื้อนี้หนูพิศมีกับข้าวตำถั่ว ต้มจืด หมูสับใส่เห็ดฟางจ้า และก็มีลาบหมูด้วย มีผักด้วยจ้า มีผักถั่วพู โอ้โห กับข้าววันนี้ของหนูพิศอร่อยมากเลยจ้า อาหารของหนูพิศวันนี้ หนูพิศกินคนเดียวจ้า หนูพิศกินคนเดียว หนูพิศต้มจืดหมูสับใส่เห็ดฟาง หนูพิศก็ใส่รสดีธรรมดาจ้า ใส่รสดีใส่น้ำตาล อร่อยที่สุดในโลกเลยจ้า อาหารง่ายๆ สูตรพิเศษของหนูพิศอยากกินวันนี้ กับข้าวของหนูพิศอยากกินวันนี้ก็คือตำถั่วกับผักสดๆจ้า หนูพิศอยากมากเลยวันนี้ตำถั่ว ตำถั่วของหนูพิศอยากมากเลยจ้า ถ้าได้กินแล้วแซ่บเวอร์จ้ะ วันนี้หนูพิศกินข้าวแล้วนะจ๊ะ วันนี้อาหารของหนูพิศก็มีแค่นี้จ้า มีนิดเดียวแต่เราก็กินอย่างอร่อยและมีความสุข วันนี้หนูพิศมีอาหารแค่นี้ละจ้า อาหารของหนูพิศกินง่ายๆ ต้มจืดอะไรต้มลูกชิ้นใส่หมูสับใส่ผักหนูพิศก็กินได้จ้า หนูพิศชอบกิน ต้มจืดใส่น้ำเยอะๆ อร่อยดี ได้กินน้ำแล้ว ได้กินน้ำร้อนๆ กินข้าวอร่อยๆ วันนี้หนูพิศกินข้าวนะจ้า วันนี้หนูพิศกินคนเดียว ขอขอบคุณทุกกำลังใจที่อยู่กับหนูพิศมาตลอดนะจ้า วันนี้หนูพิศขอกินข้าวก่อน และขอกราบสวัสดีจ้า พบกันคลิปใหม่ หนูพิศมีอะไรแซ่บๆมีอะไรอร่อยหนูพิศจะมานำเสนอจ้า วันนี้หนูพิศก็ขอจบคลิปเพียงแค่นี้นะจ้า ต้มจืดของหนูพิศใกล้เย็นแล้วจ้า พร้อมที่จะกินแล้ว กราบสวัสดีจ้า